มาออกแล้ว ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ ลิชิแมนเป็นตัวที่สอง เพชรไตรภพที่สามกิติเทวันที่สี่จันกระพริบที่ห้าถัดไปเป็นพุทธาสยาม ที่โค้งป้ายเก้าโด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำอยู่ เพชรไตรภพเป็นตัวที่สอง กิติเทวันที่สาม ลิชชี่เลดี้ที่สี่พุทธสยามที่ห้า ที่ป้ายแปดโด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำอยู่ กิติเทวันเป็นตัวที่สอง เพชรไตรภพที่สามลิชชี่เลดี้ที่สี่พุทธสยามที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ กิติเทวันเป็นตัวที่สอง เพชรไตรภพที่สาม พุทธสยามเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ กิติเทวันเป็นตัวที่สอง รักวินัยที่สาม เพชรไตรภพที่สี่เล็กซี่เลดี้ที่ห้าถัดไปเป็นพุทธสยามและจันกระพริบ มาออกแล้ว ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ ลิชิแมนเป็นตัวที่สอง เพชรไตรภพที่สามกิติเทวันที่สี่จันกระพริบที่ห้าถัดไปเป็นพุทธาสยาม ที่โค้งป้ายเก้าโด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำอยู่ เพชรไตรภพเป็นตัวที่สอง กิติเทวันที่สาม ลิชชี่เลดี้ที่สี่พุทธสยามที่ห้า ที่ป้ายแปดโด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำอยู่ กิติเทวันเป็นตัวที่สอง เพชรไตรภพที่สามลิชชี่เลดี้ที่สี่พุทธสยามที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ กิติเทวันเป็นตัวที่สอง เพชรไตรภพที่สาม พุทธสยามเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ขณะนี้โด่งจ๋าโด่งเป็นตัวนำ กิติเทวันเป็นตัวที่สอง รักวินัยที่สาม เพชรไตรภพที่สี่เล็กซี่เลดี้ที่ห้าถัดไปเป็นพุทธสยามและจันกระพริบ